สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู NISSAN ALMERA แต่งนะครับสวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับใส่ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับไปติดตามชมได้เลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม
สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมารีวิวเป็น NISSAN ALMERA นะครับวันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาจัดใส่แม็กเป็นล้อแม็กมือ2นะครับขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นลาย ZE40 นะครับขอบ 17 กว้าง 7.5 นะครับสวยมากเลยก้านยกโค้งๆเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อมือ 2 ราคา 8,900 บาทนะครับแล้วก็จัดคู่กับยางใหม่เป็นยางแลนเซลนะครับเบอร์ 205 457 เป็นยางไทยคุณภาพดีนะครับลายยางสวยนะครับรีดน้ำดีเลยนะครับยางอีก 7,000 บาทรวมแล้วเป็น 15,900 บาทนะครับก็ลูกค้ามีล้อแม็กขอบ 15 มา turn นะครับก็จ่ายเพิ่มแค่ 10,000 บาทนะครับ turn ล้อแม็กให้ 5,900 บาทพร้อมใส่ถ่วงนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรีวิวให้รอบคันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อแม็กมือ 2 พร้อมยางใหม่อยู่นะคันนี้จบแค่ในราคา10,000 เดียวนะครับ ล้อเป็นล้อทำสีมาใหม่นะครับสวยกริบเลยสเปคสวยเลยนะครับไม่ล้นซุ้มด้วยนะครับนี่นะครับใส่กับ NISSAN ALMERA นะครับสวยมากล้อเป็นสีขาวนะมีสติกเกอร์แดงนะครับผม นี่รีวิวให้รอบคันนะครับจากทางร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะใครที่ขับ NISSAN ALMERA อยู่นะแล้วก็อยากแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้ต่อหาเราได้นะครับผมคันนี้นะครับช่วงล่างนะครับ ลูกค้าใส่เป็น strut ปรับเกลียวมานะก็คือโหลดมานิดหน่อย กำลังสวยเลยนะครับผมทรงสวยมาก โหลดมานิดหน่อยนะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับก็เบื้องต้นนะครับประมาณนี้นะครับผมก็มารีวิวรถให้นะใครที่ชอบ ดูล้อแม็กดูแต่งรถนะครับก็ปรึกษาร้านเราได้นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ รีวิวเป็นวิดีโอรอบคันสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับต่อไปก็มาชมภาพนิ่งที่ทางร้านนะครับได้ถ่ายให้กับลูกค้านะครับก็เป็นช็อตสวยๆเลยนะครับก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อหาเราได้ที่ Facebook นะครับเพจนะครับเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับหรือว่า LINE ID นะครับ TURKKOKOED นะครับผมหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ 0863124118 นะครับก็ติดต่อสอบถามและปรึกษาได้เลยนะครับเรายินดีให้บริการนะครับสอบถามฟรีนะครับปรึกษาฟรีนะครับพิกัดร้านอยู่บางปะอินอยุธยานะครับต่างจังหวัดส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับขอบพระคุณมากนะครับ